สรุปข่าวปีศาจแดงประจำวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือเก่าเด้อพี่น้องคือเก่าครับไผที่รับชมคลิปบ่าวแท็กแน่รบกวนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามให้บ่าวแท็กแน่เด้อครับผม ผีลงภาพกาเซมิโลลงซ้อมวันอาทิตย์ manchesterunited ลงภาพการกลับมาฝึกซ้อมของกาลอดกาเซมิโลมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากองกลางวัย สามสิบเอ็ด ปีพลาดซอยงานปีศาจแดงตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บจากการเดินทางไปรับใส่ศาสตร์ทีมชาติบราซิลเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาโดยนักเตะมีปัญหาบริเวณข้อเท้าแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสโมสรดังแมนเชสเตอร์ลงภาพยืนยันว่ากาเซมิโลกลับมาลงซ้อมได้อีกเทื่อโดยมีทีมงานผู้ฝึกสอนตามประกบติดอย่างใกล้ชิดแม้ทางยูไนเต็ดบ่ได้ระบุชัดเจนว่านักเตะวัย สามสิบ ปีจะพร้อมในเกมรับมือบาเยิร์นมิวนิกวันอังคารนี้หรือบ่แต่สโมสรเผยต่อไปว่าจะเป็นข่าวดีของอีริกเทนฮากที่กำลังจะได้กองกลางคนสำคัญกลับมาซอยงานกรณีนี้สื่ออังกฤษนำไปขยายความต่อว่าโอกาสที่กาเซมิโลจะกลับมาในวันอังคารนี้แทบเป็นไปบ่ได้เลยรวมถึงการออกไปเยือนลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์หน้าก็อาจจะบ่พร้อมซอยทีมแต่อาจมีลุ้นเป็นโตสำรองหากว่าการฟื้นฟูความฟิตดำเนินการด้วยดีซึ่งยังต้องรอการประเมินหลังจากนี้อีกครั้งโดยทางผีแดงมีคิวรับมือบาเยิร์นมิวนิกต่อด้วยออกไปเยือนลิเวอร์พูลและจากนั้นจะเล่นกับเวสต์แฮมรวมถึงแอสตันวิลล่าก่อนปิดท้าย สองพันยี่สิบสาม ในเกมไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ วารานล่าวฉานเทนฮากซอล่าผีตลาดมกราคมราฟาเอล วารานปากันหลังชาวฝรั่งเศสอาจตัดสินใจอำลา manchesterunited ในเดือนมกราคมนี้เพราะความสัมพันธ์ที่บ่ค่อยดีนักกับผู้จัดการทีมอีริกเทนฮากนิโคโลชิลานักข่าวชาวอิตาเลียนรายงานว่า วารานปากันหลังชาวฝรั่งเศสกำลังพิจารณาอนาคตของเจ้าของอย่างจริงจังและอาจตัดสินใจแยกทางกับต้นสังกัด manchesterunited ตั้งแต่ตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้เลยรายงานข่าวยังระบุว่าวารานมีความสัมพันธ์ที่บ่ค่อยดีนักกับผู้จัดการทีมเทนฮากเพราะหลังจากหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาก็กลายเป็นตัวสำรองยาวๆเป็นร่องคู่เซนเตอร์แบ็กเฮนรี่แม็กไกวเออร์กับวิกตอร์ดินเดเลฟในช่วงเวลาที่ลิซานโดมาร์ติเนสก็ต้องพักยาวอยู่วารานย้ายมาจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับ manchesterunited เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าโต สามสิบสี่ ล้านปอนด์และอาจเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบสอง ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขโดยเซ็นสัญญาระยะเวลา สี่ ปีหรือจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ปัญหาของวารานคือเรื่องอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งและสภาพร่างกายบ่ค่อยฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยจึงดูเหมือนว่าเทนฮากเริ่มจะหมดความอดทนกับปัญหานี้แล้วโดยซีซั่นนี้ปาการหลังวัย สามสิบ ปีลงเล่นไปแล้ว สิบสอง เกมร่วมทุกรายการแต่เป็นโตจริงในเกมพรีเมียร์ลีกเพียง สี่ เกมเท่านั้น ผีเชิญออกเมื่อนใส่ออปชั่นต่อมาร์ซิยาล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ่มีความตั้งใจที่จะใส่เงื่อนไขขยายอายุสัญญาของอังโตนี มาร์ซิยาลออกไปอีกหนึ่งซีซั่นแม้สัญญากำลังจะหมดอายุลงก็ตามเดวิดออสตินนักข่าวคนดังแห่ง The Atlantic รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ่มีแผนการหรือความตั้งใจใดๆที่จะใส่เงื่อนไขต่ออายุสัญญาของมาร์ซิยาลกองหน้าชาวฝรั่งเศสแม้สัญญาปัจจุบันกำลังจะหมดอายุลงหลังจบฤดูกาลนี้ก็ตามมาร์ซิยาลต่อสัญญาครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบเก้า สัญญามีระยะเวลา ห้า ปี หรือจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมด้วยเงื่อนไขขยายระยะเวลาออกไปอีก สิบสอง เดือน หรือจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า รายงานข่าวยังระบุว่าผู้บริหารสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ่มีแผนที่จะใส่เงื่อนไขยืดอายุสัญญาหรือเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับมาซิยาลอีกต่อไปแล้วและยินยอมที่จะปล่อยกองหน้าวัย ยี่สิบแปด ปีกลายเป็นอิสระหลังจากผ่านพ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ ไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามแผนการอาจเปลี่ยนแปลงไปได้หากมีข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นซื้อขาดมาซิยาลในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้สำหรับมาซิยาลเคยเป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีค่าโตแพงที่สุดหลังย้ายมาจากโมนาโกมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบห้า ค่าโตเบื้องต้น สามสิบหก ล้านปอนด์ได้พุ่งขึ้นเป็น ห้าสิบแปด ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขต่างๆที่ระบุในสัญญา สื่อผู้ดีตีข่าวแมนยูเตรียมดึงแข่งแมนซิตี้เสริมทัพเดือนมกราคมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเร่งดึงกองกลางโตสำรองของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมคู่ปรับในพรีเมียร์ลีกอย่างคาวินฟิลิปเข้ามาเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมตามรายงานของเดอะซันสื่อสื่อดังของประเทศอังกฤษยูไนเต็ดกำลังจับตาดูสถานการณ์ของฟิลิปอย่างระมัดระวังเขาอาจจะย้ายทีมแบบยืมโตในช่วงเดือนมกราคมนี้แต่ก็มองหาการย้ายทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยและเทนฮากต้องการที่จะเป็นคิวแรกที่จะคว้าโตเขามาเขาเป็นแฟนของแนวทางการเล่นแบบฟิลิปและคิดว่าสไตล์การเล่นของเขาจะสามารถเข้ากับยูไนเต็ดและปรัชญาที่เขาพยายามใส่ให้กับทีมได้อย่างสมบูรณ์แบบบวกกับผู้ลงทุนรายใหม่ต้องการที่จะโฟกัสไปที่การลงทุนและพัฒนานักเตะสัญชาติอังกฤษเพิ่มเติมและฟิลิปก็ยังเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกแมนยูไนเต็ดกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากโดยพึ่งพ่ายต่อบอร์นมัธคาบ้านไป สามประตูต่อศูนย์และมีคิวพบกับบาเยิร์นมิวนิกเพื่อตัดสินการเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดกลางสัปดาห์อีกด้วย สำหรับข่าวเนาะพี่น้องเนาะก็มีประมาณนี้แหละครับบ่าวแท็กก็คัดสรรข่าวเนื้อๆเน้นๆมาฝากพี่น้องนะครับผมก็สำหรับวันหยุดยาวเนาะครับเนาะพี่น้องผู้ใดที่กลับบ้านหรือไปเที่ยวก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพละกันนะครับผมสุดท้ายนี่บ่าวแท็กก็สิเว้าคือเก่าครับผมไผที่รับชมคลิปบ่าวแท็กแน่ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแท็กนำเด้อครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวแท็กไปแล้วครับสวัสดีครับ กุ๊กกุ๊ก